ตอนที่เราอยู่ที่เวียดนามเราก็อยากไปลองกินอาหารซีฟู้ดอาหารทะเล เราได้ยินว่าที่เวียดนามมันถูก น่าจะเป็นเพราะว่าเวียดนามมีชายหาดเยอะมากใช่ไหมที่ไทยก็มีด้วย แต่ว่าการส่งอาหารทะเลไปที่ภาคเหนือหรือภาคอีสานมันก็ไกลนิดหนึ่งเนาะมันน่าจะทำให้มันแพงกว่านิดหนึ่งแล้วตอนที่เราอยู่ที่โฮชิมินห์เรากำลังหาร้านอาหารซีฟู้ดแต่ว่าเราอยากกินแบบท้องถิ่น เราไม่ได้อยากกินแบบร้านอาหารหรูหราอะไรแบบนั้น ก็เลยเราก็ไปดูใน TikTok ว่ามันมีรีวิวอะไรบ้าง แล้วแฟนก็เจอร้านหนึ่งที่มีรีวิวเยอะมาก มีคนไทยชอบมาก เราก็เลยแบบอ่ะโอเค ไปเลย พอเราถึงปุ๊บ มันก็เป็นร้านอาหารข้างถนน ครอบครัวทั้งหมดกำลังช่วยกันในการทำงาน ลุงก็อยู่ในห้องครัว คุณยายกำลังย่างกุ้ง ผู้ชายคนหนึ่งกำลังรับออเดอร์ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินไปเดินมา แล้วมันมีคนเยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทย คือเราเป็นแค่สองคนใช่ไหม ผู้ชายที่รับออเดอร์ก็เห็นว่าเราเป็นแค่สองคนก็เลยบอกเราแบบอ่ะโอเคนั่งที่นี่ได้เลย มันเป็นโต๊ะสำหรับสองคนใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นก็มีแถวแบบยาวมากยาวมาก ทุกคนในแถวก็มองเราแบบ เราก็แบบ นั่งเสร็จปุ๊บผู้ชายคนหนึ่งก็มาทำความสะอาด เขาก็หยิบจานขึ้นมา แล้วก็กวาดทุกอย่างออกจากโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เศษอาหาร ก็อยู่ที่พื้นของเราตอนที่เรานั่งอยู่แล้วเขาเอาทิชชู่มาแบบ เหมือนกองไพ่อะไรแบบนั้น เราก็มองกันละกันแบบ บริการ local มากเลย บริการ local มาก มันเสียงดังมาก มีคนเยอะมากวุ่นวายมาก ผู้ชายที่รับออเดอร์ตะโกนใส่พ่อครัวที่อยู่ในห้องครัว พ่อครัวก็ตะโกนใส่คุณยายที่กำลังย่างกุ้ง เดินไปเดินมาแบบชนโต๊ะของเราแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วเราก็กิน มันก็อร่อยมาก ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสไตล์เวียดนามหรือ หรือผมแค่ไม่ไม่ได้กินอาหารทะเลเยอะขนาดนั้น มันก็อร่อยอยู่ แต่ว่าเรารอแบบ สี่สิบห้า นาทีมั้ง แล้วเขาก็ลืม ผมสั่งขนมปัง เพราะที่เวียดนามเขาชอบกินข้าวกับขนมปัง ไม่ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่นะผมชอบข้าวจริงๆ ถ้ามันมีเนื้อผัก แล้วก็ข้าวมันดูแบบสมบูรณ์กว่า แต่ขนมปังก็ก็ได้นะ ถ้าไม่มีข้าว แล้วแบบเขาก็ลืมขนมปัง ผมก็เลยแบบลุกขึ้นมาเองไปหาเอง มันก็อึดอัดทั้งหมดที่เรากินนะ ประมาณ สี่ถึงห้าจาน เป็นจานเล็กๆ มันก็ประมาณ ห้าร้อย บาท หกร้อย บาท คุ้มไหม ก็คุ้มนะ แต่ว่าเรารอนานมันวุ่นวายแล้วมันน่าจะไม่ได้ สะอาดขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไร มันก็ทำให้เรานึกถึงแบบรถติดที่เวียดนาม แถวที่อยู่ที่สนามบิน ทุกอย่างในในโฮชิมินห์มันดูแบบวุ่นวายกว่ากรุงเทพ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นทั่วประเทศในในเวียดนาม แต่ว่ามันก็ มันก็เป็นประสบการณ์ดีด้วยนะ เราได้กินอันนี้ อันนี้อ๋ออันนี้ด้วย นี่คืออะไรไม่รู้ คุ้มไหม น่าจะคุ้มเนาะอืม